20 บาทส่งมานะครับเพื่อนๆแบงค์20 บาทนะครับส่งมานะครับใบละ 50 บาทนะครับเพื่อนๆใบละ 50 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณลุงนะครับ คุณลุงเลยนะครับ จากนะครับ ตำบลศรีสุนทรนะครับถลางนะครับภูเก็ตนะครับ ปิดไปทั้งหมด 10 ใบครับ ปิดไปทั้งหมด 10 ใบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อน แล้วเนื้อกระดาษนะครับ แบบนี้เลยครับ ไม่ผ่านใช้ของแท้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูลายน้ำนะครับ เห็นไหมครับในหลวงนะครับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 นะครับ ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับเส้นไมโครฟิล์มนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตจัดส่งก่อนเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ 10 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ พร้อมจัดส่งให้กับพี่ลุงแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ใบละ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมรีบสั่งกันเข้ามานะครับ โบราณและหายากสุดๆเลยครับ